สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลังนะครับ โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เป็นมากในช่วงฤดูฝน จริงๆโรคนี้เนี่ยเป็นตั้งแต่นู้นเลยนะครับเป็นตั้งแต่ระยะกล้าปักชำลงไปเลยจนถึงระยะเก็บเกี่ยว แล้วก็ทำความเสียหายให้กับเกษตรกรบ้านเราเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับ ความเสียหายสูงสุดคือ 100% วันนี้เราจะมาดูกันว่า โรคนี้เนี่ยนะครับเกิดจากเชื้ออะไรและมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงบ้าง เรามาดูเชื้อสาเหตุของโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลังกันบ้างนะครับ เชื้อสาเหตุเนี่ยเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าไฟท็อปเทอร่า ไฟท็อปเทอร่าเนี่ยที่เป็นสาเหตุของโรคโคนเน่าหัวเน่าเนี่ยนะครับมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์มีดี้และก็อิริทอสเซปติกานะครับ2สายพันธุ์นี้ของไฟท็อปเทอร่าเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดโรค หัวเน่าและก็โคนเน่าในมันสำปะหลัง เรามาดูอาการโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลังกันบ้างนะครับ ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับปกติแล้วเชื้อราเนี่ยทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไฟท็อปเทอร่าตัวนี้ก็ตาม เขาจะระบาดในช่วงที่1มีความชื้นเหมาะสมก็คือมีน้ำนั่นเองนะครับ 2. สภาวะอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 22-24 องศาช่วงนี้จะระบาดเยอะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันพวกไฟท็อปเทอร่าเนี่ยถ้ามีฝนตกมามีความชื้นอุณหภูมิ ถ้าเกษตรกรท่านใด ปลูกมันหนาๆหน่อยเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องไฟท็อปเทอร่าระบาด ลักษณะอาการของเชื้อไฟท็อปเทอร่าที่ลงในมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ถ้าเราปลูกนานแล้วนะครับได้ 3-4 เดือนขึ้นต้นสวยงามแล้วเนี่ย อาการที่พบถ้ามันเป็นลักษณะต้นเนี่ยคือใบเหลืองก้านตก คล้ายๆกับมันสำปะหลังขาดน้ำในช่วงหน้าแล้ง แต่ลักษณะแบบนี้ปรากฏในช่วงหน้าฝนถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ประมาณ1ต้นหรือ2ต้นเนี่ย สันนิษฐานได้เลยครับ ว่าเกิดโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลังแน่ๆ แล้วก็โรคโคนเน่าเนี่ยจะลุกลามเข้าจากด้านรากนะครับรากและก็ลำต้นเนี่ยเชื้อราจะเข้าทางนี้แล้วก็ขึ้นสู่ปลายยอดแล้วก็แสดงอาการโรคเหี่ยว หมายถึงใบเหลืองก้านตกออกมาให้เห็น แรกๆจะเข้าสู่รากก่อน เหมือนภาพที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับ คือช่วงที่มันสำปะหลังเรากำลังปักลงไปในดินนะครับถ้ามันถูกความชื้นมันมีเชื้อในดินมันก็เข้าทำลายตั้งแต่ระยะกล้า พอเข้าทำลายปั๊บเนื้อเยื่อภายในดังภาพด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เนื้อเยื่อภายในเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเนื้อเยื่อมันสำปะหลังนะครับไอ้สีดำๆเนี่ยมันมีสปอร์ของเชื้อราด้วย สปอร์ของเชื้อราชนิดนี้พวกไฟทอปธอราเนี่ยจะสร้างได้อยู่2แบบ คือแบบ1อาศัยเพศ แบบที่2ไม่อาศัยเพศนะครับ ก็คือโอสปอร์และก็คลาไมโดสปอร์ซึ่งเป็นศัพท์ทางวิชาการ แล้วก็เชื้อราพวกนี้อาศัยสปอร์ในการแพร่ขยายพันธุ์ไปกับน้ำได้ดีนะครับ หรือว่าเวลาเราไปจับเราไม่ล้างมือไปจับต้นอื่นมันก็ไปได้เหมือนกัน ไปกับพวก เขาเรียกอะไร เวลาเราทำความสะอาดเนี่ย ไปกับจอบกับคาดกับไถเราก็ไปได้เหมือนกันนะครับ จะระบาดรุนแรงในช่วงที่มีฝนตกชุกนะครับ ช่วงไหนก็ตามที่มีฝนตกชุกหรือการให้น้ำมากเกินไป ก็มีผลทำให้เกิดโรคโคนเน่าหัวเน่า เพราะไฟทอปธอร่าเนี่ย ชอบลักษณะที่มีความชื้นและก็น้ำเยอะนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยการทำลายของพวกไฟทอปธอร่าที่เกิดโรคโคนเน่าหัวเน่าเนี่ย จะแสดงอาการและก็ทำลายเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูญเสียอยู่ที่ต่ำสุดเลยนะครับ คือ 30% สูงสุดคือ 100% คือไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย จะมีแต่ลำแต่หัวไม่มีพูดว่างั้นเถอะนะครับ แต่โรคนี้จะคล้ายกับโรคหนึ่งนะครับ ก็คือหัวเน่าในมันสำปะหลังเหมือนกันนี่แหละ แต่อาการเน่าลักษณะนั้นเนี่ยเกิดจากแบคทีเรียนะครับ แต่หัวเน่าโคนเน่าเนี่ยที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่าเนี่ยมีลักษณะอย่างนึงที่สังเกตง่ายนะครับ ก็คือถ้าเราไปขุดหัวมาดูเนี่ย ข้างในที่มันเน่าเนี่ยเวลาเราดมเนี่ยนะครับ จะไม่มีอาการเหม็นหรือเหม็นน้อยมาก แต่ถ้าในทางกลับกันถ้า หัวมันเน่าจะอาการ พวกแบคทีเรียเนี่ยพวกเวลามีอาการ น้ำท่วมเนี่ยหัวมันเน่าเนี่ยแบคทีเรียจะเข้าไปกิน พอเวลาเราผ่าหัวมันออกมาดูเวลาดมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจากแบคทีเรียมันจะมีอาการเหม็นเหม็นมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเอามือไปจับเนี่ยมันจะเป็นเหนียวเหนียวแต่ถ้าพวกเชื้อราจะไม่ค่อยมีอาการเหนียวเหนียวเหมือนไม้ที่มันผุแล้วครับแบบนั้นแหละพวกมันสำปะหลังที่เกิดจากเชื้อรา แต่ถ้าเป็นพวกแบคทีเรียมันจะเหม็นและก็มีอาการเยิ้มๆออกมา อันนั้นเป็นลักษณะของแบคทีเรียเข้าทำลาย อันนี้เป็นลักษณะของที่กล่าวมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นในลำต้นเนี่ยบริเวณโคนต้นเนี่ย เปลือกมันจะบวมแตกที่โคนดังภาพ ซ้ายมือตรงกลางเนี่ยนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยเชื้อเข้าไปนานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ ต้นเนี่ยเกิดอาการเหี่ยวคล้ายขาดน้ำใบตกเหลืองซีด แล้วใบก็เริ่มร่วง อันนี้เป็นในช่วงหน้าฝนส่วนมากนะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลังกันบ้าง โรคโคนเน่าหัวเน่าเนี่ยจะแยกวิธีการกำจัดและป้องกันเนี่ยอยู่2ลักษณะนะครับ ในกรณีที่1 ถ้าแปลงนั้นเสียหายเกิน 50% ถึง 100% เกษตรกรหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วคงได้น้อยมากครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ไม่ควรปลูกมันสำปะหลังซ้ำลงไปอีก ควรเปลี่ยนพืชใหม่ เช่นอ้อย ข้าวโพด หรือกล้วย เพราะพืช3ตัวนี้ไม่ใช่พืชอาศัยของเชื้อไฟทอปธอร่านั่นเองนะครับ ถามว่าปลูกนานเท่าไหร่ก็ปลูกประมาณ 2-3 ปี เพื่อลดปริมาณเชื้อที่สะสมในดินนั่นเองนะครับ ทีนี้บางท่านหลายท่านว่าโอ้ย 2-3 ปีทำไมมันนานจังนะครับ คิดง่ายๆนะครับถ้าปลูกไปในช่วงที่ยังมีไฟท็อปเทอร่าอยู่ระบาดหนักๆเนี่ย 50-100% เนี่ย นักวิชาการเขาทดลองมาแล้วถ้าระบาดถึง 50-100% เนี่ยปลูกลงซ้ำลงไปเอง ไม่คุ้มทุนในการซื้อยารักษานะครับและก็ขายก็ไม่ได้ราคาเพราะว่าผลผลิตมันเสียหายนั่นเองแต่เราปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกกล้วยอย่างเงี้ยกล้วยก็ได้ขายผลผลิต1ไร่ขายทั้ง เป็นหวีกล้วยขายหน่อกล้วยจำหน่ายแล้วก็ลูกเลือกปลูกกล้วยที่มันเป็นพันธุ์ที่ดีๆหน่อยนะครับ ต้นหนึ่งเวลาเพราะเขาขาย50 บาทไร่หนึ่งบางคนเนี่ยตามที่ผมเห็นนะครับได้เป็นแสนก็มี ข้าวโพดก็ต้มขายถ้าใครมีฝีมือหน่อยอ้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องปลูกอ้อยโรงงานปลูกอ้อยคั้นน้ำพวก สุพรรณบุรี50พวกนี้ไร่หนึ่งบางคนก็ได้ 70,000 80,000 บางคนก็ได้แสนหนึ่งถ้าขายเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะว่าเปลี่ยนมุมมอง ไร่มันสำปะหลัง1ไร่กับข้าวโพดอ้อยกล้วย1ไร่เนี่ย ผมเชื่อว่าข้าวโพดอ้อยกล้วยเนี่ยได้เยอะกว่ามันสำปะหลัง1ไร่ถ้าเรามีวิธีการจัดการตลาดที่ดีพอควรนะครับ กรณีแรกผ่านไปแล้วนะครับผลผลิตเสียหาย 50-100% เปลี่ยนพืชปลูกเลยประมาณ 2-3 ปี กรณีที่2ผลผลิตเสียหายไม่เกิน 50% เอาง่ายไร่หนึ่งเนี่ยถ้าตายไม่เกินครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็พอได้หลังจากเก็บผลผลิตแล้วนะครับ อันแรกที่เราต้องเปลี่ยนขึ้น1เปลี่ยนพันธุ์ เช่นระยอง5ระยอง72พวกนี้เนี่ยนะครับเป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคโคนเน่าหัวเน่าก็คือต้านทานพวกไฟท็อปทอร่านั่นเอง แล้วก็ในช่วงหน้าที่เราปลูกเนี่ยหรือช่วงหน้าแล้งก็ตามเนี่ย ควรงดให้น้ำนะครับในช่วง 1-2 เดือนหลังปลูก ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ตามเพราะ ย้ำนะครับเชื้อไฟท็อปทอร่าเนี่ยยังอยู่ในดินอยู่ถ้ามันถูกความชื้นมันจะเข้าทางรากและลำต้นและทำให้ มันสำปะหลังเราเนี่ยมีปัญหา เข้าตอนไหนก็มีปัญหาระยะยาวเลยนะครับ ข้อที่ 2 ก่อนปลูกควรแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีกำจัดเชื้อรานะครับเช่นสารแมนโคเซปบวกกับเมทาแลกซิน ใช้อัตรา7กรัมต่อน้ำ20 ลิตรหรือเราจะใช้สารเดี่ยวก็ได้แมนโคเซปอย่างเดียวหรือเมทาแลกซินอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ใช้ในอัตราสูงหน่อยคือ60 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร แล้วก็นำท่อนมันสำปะหลังไปแช่ประมาณ15 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถผสมกับพวกไทอะมีโทแซมอิมิดาคลอพริดพวกนี้เป็นยาป้องกันกำจัดแมลงเช่นพวกเพลี้ย แป้งสีชมพูเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลังเรานี่แหละนะครับผสมกันได้นั่นเอง ก็ได้ทั้งกำจัดเชื้อราไปด้วยแล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยไปด้วยนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 การเตรียมพื้นที่ปลูก หากดินดานนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยควรไถดินดานและเบิร์นดินดานก่อน ใช้ผาน3ไถลึกประมาณสัก50 เซนนะครับเพราะตรงนั้นมันดินมันแน่นนั่นเอง ถ้ามันหัวมันลงไม่ได้เนี่ยมันเกิด น้ำระบายไม่ดีนะครับก็เกิดอาการ หัวเน่าโคนเน่าได้ หรือถ้าติดเชื้อแบคทีเรียน้ำขังเนี่ย ก็เป็นอาการหัวเน่าจากเชื้อแบคทีเรียได้เช่นกัน พอไถแล้วก็ตากดินประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผ่าน5ผ่าน7ยกล่องปลูกได้เลย บางคนถามว่าตากนานกว่านี้ได้ไหมนานกว่านี้ก็ได้นะครับ ที่ตากดินเนี่ยเพราะว่า1เชื้อราที่อยู่ในดินเนี่ยเขาจะกลับหน้าดินขึ้นมาเพื่อให้มันถูกแสงแดด ถ้าในช่วงไหนที่มันแดดจัดๆเนี่ยเชื้อรามันไม่ค่อยชอบความร้อนไม่ค่อยชอบแสง บางตัวมันก็ตายก็มีนะครับ เป็นการลดปริมาณเชื้อที่อยู่ในดินนั่นเอง ข้อที่ 4 ใช้ระยะปลูกที่กว้างขึ้น หมายถึงมันเป็นโรคแล้วนะครับ เสียหายประมาณสัก ต่ำกว่า 50% ลงมาเนี่ย เราจะปลูกครั้งต่อไปเนี่ยใช้ระยะปลูกที่กว้างขึ้น เช่น1x 1 หรือ 0.6 ถึง 0.8 คูณ 1.2 เมตร กว้างคูณยาวนั่นเองระหว่างต้นกับระหว่างแถวเนี่ยนะครับ ไร่หนึ่งก็ให้ตกประมาณสัก 1,600 ต้น ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำกัน สาเหตุที่เขาเว้นระยะห่าง1คูณ1เนี่ยก็คือให้มันอากาศมันโปร่งขึ้นนั่นเอง คือเวลาด้านใต้เนี่ยเวลาเราปลูกห่าง1คูณ1เนี่ยอากาศมันโล่งแสงมันก็เข้าถึง แสงมันจะส่องจากด้านบนลงมาด้านล่าง เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยใบมันจะ ไม่ถึงกันถ้าเราปลูกห่างเนี่ยแสงอากาศมันเข้าได้ เชื้อราก็ลดปริมาณจำนวนน้อยลง หรือการระบาดน้อยลงนั่นเอง ข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงการกำจัดวัชพืชโดยใช้จอบไถพรวนนะครับ ถ้าในกรณีที่ มันสำปะหลังเราโตแล้ว เราใช้จอบหรือไถพวกนี้ ไถพรวนทำให้รากมันสำปะหลังนี่ ได้รับความเสียหายหรือหัวมันก็ตามนะครับ วิธีแก้ก็คือหลังปลูกประมาณ 1-2 วันเนี่ย ใช้ยากำจัดวัชพืชประเภทคุม ยาคุมนะครับ ยาคุมพวกเมล็ดพืชเนี่ยไม่ให้งอก หลังจากปลูกแล้วประมาณ 1-2 วันก็ใช้ยาคุมพ่นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้สารเคมี ข้อที่ 6 นะครับ ลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจน โดยเฉพาะพวกยูเรียกับปุ๋ยคอก เพื่อให้ไม่ให้ต้นมันสำปะหลังเราเนี่ยแตกพุ่มหนาเกินไปนะครับ สาเหตุหนึ่งที่เป็นโรคโคนเน่าหัวเน่ามากนะครับ คือ 1 ใส่ไนโตรเจนเยอะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย พวกยูเรีย 2800 หรือปุ๋ยคอกเยอะเนี่ยทำให้ต้นเนี่ย มันโตเร็ว แต่ปัญหาคือโตเร็วมันอ่อนแอนะครับ เพราะว่า พวกเยื่อหุ้ม ผนังหุ้มเซลล์พวกเปลือกพวกใบพวกนี้เนี่ยนะครับ มันไม่แข็งแรง คือเหมือนคนที่เร่งโตนะครับ ยิ่งอ้วนยิ่งโตก็ยิ่ง มีโรครุมเร้าเยอะ มันสำปะหลังก็เช่นกันนะครับ ถ้าเร่งไนโตรเจนเนี่ยอ่อนแอมาก วิธีแก้ก็คือเพิ่มปุ๋ยใน โพแทสเซียมเข้าไปนะครับ เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยในการคนแป้งและน้ำตาลก็จริง ส่วนหนึ่งช่วยส่งเสริมให้พืชทุกตัวทุกชนิดรวมทั้งมันสำปะหลังด้วย มีความแข็งแรงต้านทานโรคและแมลงของพืชนะครับ และก็ทำให้พืชเราเนี่ยมันสำปะหลังเราทนแล้งได้ดีด้วย เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ ถ้าโพแทสเซียมตัวท้ายของปุ๋ยเนี่ย ควบคุมการคายน้ำของพืชนั่นเองนะครับ แต่ถ้าขาดโพแทสเซียมเนี่ยการคายน้ำก็ไม่ดี ปิดเปิดปากใบไม่เป็นระบบไม่เป็นเวลา ทำให้พืช ไม่ทนแล้งและก็การเจริญเติบโตก็น้อยลงไปด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างสารเคมีนะครับที่ผมกล่าวมาในการชุบท่อนพันธุ์ เช่นพวกแมนโคเซปกับเมทาเล็กซินมีขายตามท้องตลาดทั่วไป เวลาเราซื้อเราก็อ่านชื่อสามัญดูนะครับ ถ้าตัวไหนเป็นแมนโคเซป แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์สารสารสำคัญอยู่ด้านใต้ ถ้ามันเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันชื่อสามัญตัวเดียวก็เอาตัวถูกที่สุดนะครับ อย่าติดแบรนด์อย่าติดอะไรนะครับ ก็คือให้ติดสารไว้ก่อนนะครับ เป็นการลดต้นทุนของเราด้วย อันนี้เป็นการเลือกสารเคมี ง่ายๆ ที่เราจะเลือกใช้กันนะครับ ข้อที่7นะครับ ถ้าหากปลูกลงไปแล้ว 1-3 เดือนหลังปลูกเนี่ย ถ้าหากต้นแสดงอาการผิดปกติคือปลูกไปแล้วเนี่ย ใบเหลืองซีดก้านใบหักลงเนี่ยนะครับ ตรงที่โคนเนี่ยแสดงอาการบวมแตกขึ้นมาเนี่ย ในแปลงประมาณสักเกิน 5% ขึ้นไปหรือไร่หนึ่งก็ประมาณสัก 90 ต้นนะครับ นับเอา บางครั้งก็ประเมินสายตาท่านใดชำนาญหน่อยก็มองออกนะครับ ควรพ่นด้วยสารกำจัด เชื้อราพวกไฟท็อปทอราตรงนี้ก็คือพวก ฟอสเฟทิลอลูมิเนียมนะครับ อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นที่โคน พ่นครั้งแรกปั๊บนะครับ นับไปอีก 15 วัน พ่นครั้งที่ 2 ถ้าใช้สารตัวนี้แล้วก็ส่วนมากแล้วนะครับ จะหายนะครับ ส่วนมากแล้วจะหาย ต้องย้ำนะครับ ถ้าเป็นโรคพวกนี้เนี่ยงดให้น้ำหรือน้ำหยดไม่ว่าช่วงหน้าแล้งหน้าไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยทำให้พวกเชื้อราเนี่ยระบาดได้ดีนั่นเอง อันนี้เป็นสารฟอสเอทิลอลูมิเนียมนะครับ มีขายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมาก เวลาเราซื้อเราก็ดูชื่อสามัญและก็สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ ส่วนมากมันก็จะเท่ากันนะครับ มันจะต่างอยู่ที่แค่ราคา เพราะว่าบางยี่ห้อไม่ดังก็ถูก จริงๆมันประสิทธิภาพมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเราก็เลือกซื้อ แบบที่ผมกล่าวมานะครับ ดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สาร ตัวไหนถูกก็เอาตัวนั้น แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมันหมดอายุ ถ้าซื้อของหมดอายุมาเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดี มันลดลงเรื่อยๆ บางครั้งหมดอายุนานแล้วก็เหมือนซื้อ ผงแป้งเปล่ามาไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ หลังจากที่ผมพูดไปเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโดยใช้สารเคมีไปแล้วนะครับ แล้วก็การกำจัดเนี่ย ทางอินทรีย์ชีวภาพเนี่ยจะมีวิธีการป้องกันและกำจัดยังไงกันบ้าง สิ่งแรกที่แนะนำนะครับก็คือไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้พ่นก็ได้ ในช่วงที่มันเกิดโรคหรือพ่นป้องกันก็ได้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีราคาถูก หรือผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักรองไปก่อนที่เราจะปลูกก็ได้เช่นเดียวกัน อัตราการพ่นในกรณีที่เราพ่นป้องกันนะครับ ก็ใช้ประมาณไตรโคเดอร์มา1กิโลพ่นน้ำ100-200 ลิตร แต่ถ้าในการที่มันเกิดโรคแล้วเนี่ย1กิโลเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณต่อน้ำ50 ลิตรเอาแบบเข้มข้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการพ่นในการที่เกิดโรคและก็พ่นป้องกัน ใช้อัตราต่างกันนิดหน่อย ช่วงพ่นไตรโคเดอร์มาก็เป็นช่วงเวลาแดดอ่อน หรือช่วงที่เย็นๆหน่อย เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันมีชีวิตนะครับ แล้วก็มันจะกำจัดพวกเชื้อราได้เกือบทุกสกุลเลยทีเดียวนะครับ เป็นของดีที่อยู่ใกล้ตัวเราพอสมควร หรือถ้าเราจะไถปลูกนะครับ คลุกฝุ่นคลุกปุ๋ยเนี่ยใช้ไตรโคเดอร์มา1กิโลลำละเอียด4กิโล แล้วก็พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเราเนี่ยนะครับ100กิโลผสมกัน แล้วก็เป็นการรองก้นหลุม แต่ละหลุมแต่ละหลุมหรือว่าจะผสมกันในแต่ละแถวเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการป้องกันกำจัดโรคเชื้อไฟท็อปทอราที่อยู่ในดินเนี่ยได้ดีมากเลยทีเดียว หลังจากที่พูดไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็คือปูนเพื่อการเกษตร การหว่านปูนขาวนี้ต้องย้ำชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิป ปูนเพื่อการเกษตรไปแล้วเนี่ย ปูนขาวหรือปูนมานปูนโดโลไมต์พวกนี้เขาเรียกปูนเพื่อการเกษตร จะใช้ในกรณีที่ ดินมีความเป็นกรดเท่านั้น ดินด่างจะใช้ปูนไม่ได้ เพราะว่าปูนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นด่าง ถ้าดินด่างใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเป็นด่างให้เป็นอันตรายต่อพืชเรา ถ้าในกรณีดินเป็นกรด pH ต่ำกว่า 5.5 เนี่ยใช้ปูนปรับได้ หรือสูงกว่านี้ก็ปรับได้นิดหน่อยกรณีที่ เราจะ ไม่ให้พวกเชื้อราเนี่ยมันระบาดหรือระบาดน้อยลงนั่นเอง ในกรณีมันสำปะหลังก็เช่นกันนะครับ การใส่ปูนขาวเนี่ยเวลาเราซื้อมาหรือปูนโดโลไมต์ก็ตาม ถามว่าผมแนะนำตัวไหน ผมแนะนำเป็นโดโลไมต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าโดโลไมต์เนี่ยมันจะได้ทั้งแคลเซียมกับแมกนีเซียม แต่ถ้าเป็นปูนมานปูนขาวธรรมดาเนี่ยมันจะได้เฉพาะแคลเซียมเท่านั้น แต่ถ้าเป็นโดโลไมต์เนี่ยมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมในตัวพืชมันสำปะหลังเราก็จะได้รับทั้ง2ตัวนะครับ อัตราการใช้เนี่ย มันจะระบุอยู่ในกระสอบ พืชแต่ละชนิดเนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่เท่ากัน เพราะว่าค่า pH ของดินเนี่ยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลองอ่านฉลากข้างกระสอบให้ดีเขาจะระบุไว้ทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ปรับสภาพดินในการเป็นกรด เพื่อไม่ให้เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ถ้ามันถูกปูนโดโลไมต์เนี่ยนะครับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ ถ้ามันไม่เจริญเติบโตนะครับ มันก็ไม่แพร่ขยายพันธุ์หรือถ้าโดนมากโดนบริเวณที่มันเป็นเยอะนะครับ ถ้าเราขุดมาแล้วก็เอาปูนขาวโรยเชื้อราอาจตายได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างในกรณีที่ เชื้อราในดินมันเยอะพวกไฟทอปธอราแล้วก็หว่านปูน โดโลไมต์ปูนขาวลงไปเป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ และข้อสำคัญไม่ควรผสมปูนขาวกับ พวกไตรโคเดอร์มาผสมกัน เพราะ พวกโดโลไมต์ปูนขาวเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นด่าง แต่ไตรโคเดอร์มาเนี่ย ไม่ชอบคุณสมบัติเป็นด่าง ถ้าผสมลงไปไตรโคเดอร์มาเนี่ย จะเสื่อมประสิทธิภาพและตายในที่สุดนะครับ เพราะนั้น โรยปูนขาวไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยโรยไตรโคเดอร์มาตามก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูการป้องกันกำจัดโรคหัวเน่าโคนเน่าโดยใช้น้ำส้มควันไม้กันบ้าง ที่แรกก็คือพ่นลงดินนะครับ อันนี้พ่นก่อนปลูกนะครับ ผสมน้ำ 20 เท่าก็คือใช้น้ำมันส้มควันไม้ใน1ลิตรต่อน้ำเปล่า 20 ลิตรพ่นลงดิน เพื่อกำจัดพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไส้เดือนฝอยที่อยู่ในดินนะครับ พอพ่นไปแล้วประมาณ 10 วันหรือ 15 วันก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยทำการ หว่านปูนขาว จากนั้นก็หว่านไตรโคเดอร์มานะครับ ถ้าไม่ใช้ปูนขาวก็ใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวก็ได้ ปลูก มันจะเป็นผลดีในการกำจัดเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับ ได้ทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไส้เดือนฝอยด้วย อันนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง แล้วก็น้ำส้มควันไม้เนี่ยบ้านเราก็เผาถ่านก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับ แต่วิธีการเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยลองไปดูคลิปวิดีโอเก่าที่ผมทำนะครับ เวลาลองเนี่ยต้องใช้ยังไงบ้าง ถ้าหากกรณีที่มันสำปะหลังเป็นโรคแล้ว น้ำส้มควันไม้เราก็ใช้ผสม อัตรา 50 เท่าในการพ่นลงดิน ก็คือน้ำส้มควันไม้ 1 ลิตร ต่อน้ำเปล่า 50 ลิตรพ่นลงดินนะครับ ถ้าหากใช้เกินเข้มข้นกว่านี้ก็คือ หมายถึงว่าน้ำปกติเนี่ยเช่น 1 ลิตรผสม 50 ลิตรใช่ไหมครับ ถ้าหากเราใช้ 1 ลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ใบพืชเราเนี่ยเกิดอาการไหม้ได้ แล้วก็รากเนี่ยได้รับอันตรายเนื่องจาก น้ำส้มควันไม้มีความเป็นกรดสูงพอสมควรคือ pH อยู่ประมาณ 3 นั่นเอง เรามาดูน้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยมาผมนำมา1สูตรในการพ่นในการป้องกันเชื้อราที่จะเกิดกับโรคพืชในหัวมันและก็ต้นมันสำปะหลังของเรานะครับ สูตรนี้นะครับก็มีวัสดุอุปกรณ์ขมิ้นปกติเรานี่นะครับ3กิโลขมิ้นเหลือง 2 เปลือกมังคุด2กิโลหรือเปลือกมังคุดขมิ้นกับเปลือกมังคุดเนี่ย ถ้าใช้เป็นผงบดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นหัวเป็น เปลือกที่เรากินแล้วเนี่ย ก็จะมีสารเยอะหน่อย 3 น้ำส้มสายชู1ขวด 4 เหล้าขาว1ขวดเล็ก 5 น้ำเปล่า10 ลิตรกับถัง50 ลิตรนะครับ วิธีการทำก็คือนำสมุนไพรพวกขมิ้นมังคุดเนี่ย มาสับให้ละเอียดเลยนะครับ จากนั้นก็เทลงในถัง แล้วก็เติมน้ำเปล่า10 ลิตรลงไป แล้วก็เติมเหล้าขาวน้ำส้มสายชูลงไป เป็นตัว สกัดสารจากขมิ้นกับมังคุดออกมานะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันปิดฝาถังตั้งทิ้งไว้อย่างน้อย7วัน อย่างต่ำ7วัน อย่างมากเป็นปีก็ได้นะครับ ยิ่งหมักนานเท่าไหร่มันก็ สารต่างๆที่ใช้ในการกำจัดเชื้อราก็ออกมามากเท่านั้นแหละนะครับ ในการยับยั้งเชื้อรา หลังจากครบ7วันแล้วก็กรอง ในการป้องกันก่อนที่มันจะเป็นโรคนะครับก็ใช้ 30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร พ่นทั้งบนต้นและบริเวณโคนมันสำปะหลังก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมากนะครับ เริ่มเป็นแล้วก็ใช้อัตรา 50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร พ่นทั้งบนใบและบริเวณโคนก็ได้นะครับ ป้องกันเนี่ยพ่นทุกๆ7วัน ถ้ากำจัดเนี่ยพ่นทุกๆ3วันนะครับ อันนี้น้ำหมักชีวภาพสูตรนี้วัสดุก็หาง่ายไม่ยากในบ้านเราก็มีนะครับ ครับ ที่พูดมาทั้งหมดก็คืออาการลักษณะการป้องกันกำจัดโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลัง ซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ ถ้าหากเสียหาย 50-100% ก็เปลี่ยนพืชปลูกเป็นอ้อย เป็นข้าวโพด เป็นอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่พืชอาศัยของไฟทอปธอร่า แต่ถ้าเสียหายไม่ถึง 50% อยากปลูกต่อก็ทำ ตามวิธีที่ผมได้กล่าวมาที่นักวิชาการแต่ละท่านได้แนะนำไว้นะครับ พวกสารอินทรีย์ชีวภาพก็มีทั้ง น้ำส้มควันไม้ไตรโคเดอร์มา การใส่ปูนเพื่อการเกษตร ปูนขาว ปูนมาน ปูนโดโลไมต์ ส่วนตัวผมก็แนะนำเป็นโดโลไมต์นะครับ เพราะจะได้แคลเซียมกับแมกนีเซียมด้วย แล้วก็พวก ตัวสุดท้ายนี่เป็นน้ำหมักชีวภาพที่ผมแนะนำไว้ ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ในการป้องกันและกำจัดโรคโคนเน่าหัวเน่าในมันสำปะหลัง ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ